อบชื่นอย่างนี้วิเวกแววนะสิ เมื่อไรใส่เครื่องในอย่างนี้ถูกอกถูกใจ
อ้าว22ก็กด500อีก
เรียบร้อยไป2-2แล้วถนนวิเวกแววตอนนี้กดหูถอดจากขนมปังเจซีแล้วตอนนี้จะโชว์แล้วเริ่มโดดเนินผู้ชมให้ได้ชมแล้วว่าน้อง11 ปีน้องก็โดดได้ รุ่นนี้เราอายุไม่เกิน13 ปีอันดับที่2ก็ปื้มตกผมครับในขณะที่เด็กบ้านค่ายนำออกไปเอาแล้วจะปื้มตกผมจะทำยังไงที่สามมาชิงครับเดี๋ยวผู้ชมครับเราไปดูเนินใหญ่เราไปดูเนินใหญ่มาแล้วเอ้าใครหลุดลาย อ๋อคนละรอบเอาแล้วไม่เป็นไรวิ่งรอบแรกให้ครบก่อนไปกันแล้วครับแม่นี่27ครับนัชนนท์ฮะ ขาดที่5อย่างเดียว เชิญเลยครับ VIP 35
ครบหรือยังเอ่ย ที่ห้าใครที่เหี่ยว ไป ที่ห้าขอไปด้วยครับขอไปด้วยขอไปหน่อย ที่ห้าหมายเลข3นะครับ ตำแหน่งที่5หมายเลข3ใครเอ่ยในรุ่นของ MX2 VP 35 ปีนะครับ วันนี้หมองูเข้าตำแหน่งที่3จับงูโคตรดังเลยน้องแว่น ใครก็ได้เรื่องที่5เนี่ยต้อง ที่5นะครับขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย แล้วก็ที่6 188นะครับตำแหน่งที่724ที่ 724มา
นี่เดี๋ยวเรียกให้
ถูกต้องนะครับถูกต้องนะฮะนักแข่งนะครับ บางทีอย่าให้มีปัญหาเกิดขึ้นในการ ส่งคืนที่เหี่ยวด้วยครับฝากส่งคืนที่เหี่ยวทีนึง ว่า
นักแข่งที่ขี่รถในรุ่น Super Cub คันหน้าเบอร์177มาที่เวทีด้วยนะจ้อนเรียนเชิญที่เวทีครับ